ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ ถ้าอยากจะมีโชคลาภไวๆ เบิกโชคลาภเร่งโชคลาภจะมีวิธียังไงเจ้าค่ะ ขอ
ง่ายนิดเดียว ไม่ได้เป็นเรื่องยาก
เจ้าค่ะ
ฟังให้ดี ฟังให้ดีๆอยากมีโชคมีลาภเร่งโชคลาภให้เกิดมาเกิดผลในเร็ววันเร็วไว
อยากมีโชคลาภทันใจเจ้าค่ะ
อยากมีโชคลาภทันใจ นี่ก็มีวิธีนะแต่ว่าเราจะระลึก พยายามระลึกให้ได้ ระลึกให้ต่อเนื่องระลึกให้เป็นไดชาร์จติดต่อกัน ก็ระลึกถึงผลทานของตนเอง ที่ตนเองเคยให้ทานมา เคยให้ทานเคยเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเคยอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เคยกระทำบำเพ็ญคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีมา ทำอะไรมาก็ตามสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองและต่อผู้อื่นให้ระลึกนึกถึงนั่นแหละผลทานของตนเอง ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดระลึกนึกถึงให้มากๆระลึกนึกถึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้แหละ ระลึกนึกถึงให้เป็นพลังระลึกนึกถึงให้เป็นอำนาจวาสนาบารมี ระลึกนึกถึงให้เกิดให้มีในจิตของเราตลอดเนี่ยทำได้ไหม
เจ้าค่ะ
ระลึกนึกถึง ผลทานของตนเอง คุณงามความดีของตนเองให้มากๆมันถึงพร้อมไหม การปฏิบัติของเรา ระลึกให้มากๆแล้วก็อธิษฐานจิต ถ้าคุณงามความดีบุญบารมีถึงพร้อม เกิดเองเกิดมาเกิดผลเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลแน่นอน ถ้าคุณงามความดียังไม่ ถึงพร้อมก็อดใจรอไปซะก่อน เหมือนกับเราปลูกเมล็ดพันธุ์พืชอะไรกว่าจะได้กินลูกกินหมาก ทำบุญวันนี้ไม่ใช่ว่าจะออกผลวันพรุ่งนี้นะ ปลูกมะม่วงวันนี้ไม่ใช่ว่าจะได้กินมะม่วงวันพรุ่งนี้นะต้องใช้เวลาใช่ไหมพ่อกำนัน
ครับต้องใช้เวลา
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา เหมือนกับเราสร้างบ้านเหรอสร้างบ้านเดียวไม่เสร็จหรอกต้องใช้เวลาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีปัจจัยหลายๆอย่างใช่ไหม การสร้างบ้านต้องมีอุปกรณ์มีอิฐหินปูนทรายมีเหล็กมีนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วก็มีกำลังทรัพย์มีช่างมีอะไรหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบใช่ไหม
ครับใช่
นี่แหละอันนี้ก็เหมือนกันเด้อ
เจ้าค่ะ ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ FC ฝากถามว่าวัตถุมงคลรูปเทพ เครื่องรางของขลังที่มีไว้บูชาเจ้าค่ะ จะทำยังไงให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดโชคลาภ มีวิธีการขอพรปฏิบัติยังไงให้มีความสำเร็จด้านโชคลาภเจ้าค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่ที่ความศรัทธา ศรัทธาก็คือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่เราบูชา เชื่อในสิ่งที่เรา ปฏิบัติ เชื่อในสิ่งที่เรากระทำบำเพ็ญ วัตถุมงคลนู่นนี่นั่นอย่างเช่นแม่นางกวักนี่ก็มีความเด่นไปทางโชคลาภ พญานาคก็เด่นไปทางโชคลาภเพราะว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์มีทรัพย์สมบัติเยอะ ตามตำราตามครูผู้เฒ่าโบราณได้กล่าว อย่างเช่น องค์เทพก็เหมือนกันหลายๆอย่างนั่นแหละ อย่างเช่นพญาครุฑแบบนี้ก็เป็นมหาอำนาจ วาสนาบารมีแบบนี้อยู่ที่เราเคารพอยู่ที่เราเลื่อมใสอยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่แรงอธิษฐานจิตของเรา แล้วก็อยู่ที่บุญกุศลคุณงามความดีของเราด้วย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ ให้คิดเลยว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เหมือนกับที่อาตมาได้สร้างวัตถุมงคลหลายๆอย่างนั่นแหละ ก็เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เพื่อน้อมนำจิตใจของผู้คนที่ได้ร่วมบุญได้รำลึกนึกถึงบุญกุศลคุณดี คุณงามความดีของตนเองให้มีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยว เพราะว่าปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องอาศัยวัตถุ อาศัยกำลังใจด้วยคนธรรมดา คนเราต้องมีกำลังใจแน่ๆก็ได้กำลังใจแหละ แล้วก็พยายามสร้างศรัทธาให้เกิดให้มีในจิตของเราสร้างความเชื่อนะ ถ้าเชื่ออะไรมันก็ดีนั่นแหละ มันก็อยากทำตามแหละมันก็เกิดมาเกิดผลถ้าดีถ้าทำตามแล้ว เด้อ
เจ้าค่ะ ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ FC บางท่านถามเข้ามาว่าอยากจะรู้จักครูบาอาจารย์ของปู่ฤาษีเจ้าค่ะ ปู่ได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากที่ไหนบ้างเจ้าค่ะ ตลอดทั้ง วัตถุมงคลที่ปู่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกคาถาจะเด่นไปทางไหนเจ้าค่ะ
อันนี้สำหรับครูบาอาจารย์เนาะ ครูบาอาจารย์ของอาตมาเนี่ยก็หลาย เป็นทั้งฆราวาสอาตมาก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์ ที่มีบุญมีคุณต่ออาตมาชี้แนะอบรมสั่งสอนอาตมาก็มี เป็นฆราวาสก็มี สมัยแต่ก่อนเนาะ ขอพูดนิดนึงตอนอาตมาเป็นเด็กจะชอบ ไปหาตา ไปหาพ่อใหญ่นะบ้านเฮาคือโยมพ่อของแม่
เจ้าค่ะ
ชอบไปเล่นกับโยมพ่อของแม่ พ่อของแม่นะเข้าใจบ่พ่อของนั้น
ครับเข้าใจครับ
คุณตาใช่ไหมเจ้าค่ะ
อายุ90 กว่าปี ท่านก็มีอะไรหลายๆอย่าง ที่ท่านชี้แนะแนวทางให้เราคนเฒ่าคนแก่โบราณเนาะ คนเฒ่าคนแก่โบราณก็มีของดีแหละพูดง่ายๆมีคาถาดี มีนู่นมีนั่นดีๆหลายๆอย่างก็ดีจริงๆนะ ท่านก็ประสิทธิ์ประสาท ได้ร่ำได้เรียนจากท่านนั่นแหละแล้วก็เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีสมัยอาตมาเป็นสามเณร ชอบวิชาอาคมได้ยินว่าครูบาอาจารย์อยู่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้อยากไปศึกษาแล้วก็ไป หลายรูปหลายองค์แต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะ ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพราะว่ารูปที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังก็มี รูปที่ท่านไม่มีชื่อเสียงก็มี แล้วแต่บุญวาสนาบารมีท่าน ก็ไปศึกษามา ก็คิดง่ายๆก็ได้อาตมาก็บวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะ จนถึงปัจจุบันนี่แหละ ไม่รู้ว่าองค์ไหนองค์ไหนบ้าง คำว่าครูนี่มีทั้งครูนอกและครูในครูนอกก็คือการมองเห็น การสัมผัสจับต้องได้พูดคุยกันได้นี่ครูนอก ครูในก็มี ครูในก็อาจจะเป็นความฝันแบบนี้ บางทีเราปฏิบัติไปเราติดขัดนู่นนี่นั่นเราคิดอะไรไม่ออก เรานอนไปเราก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์มาชี้แนะแนวทางให้อันนี้ก็มีอันนี้คือฝันนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้อุตริพูดนะฝันก็คือฝันใครก็ฝันได้ แล้ววิชาอาคมการปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรก็ตามอาตมาน้อมนำบารมี คุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีบุญญาบารมี ครูบาอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายผู้เป็นสัมมาทิฏฐิตลอดทั้งเหล่านาโคนาคีนาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล เราปลุกเสกองค์ไหนเราอธิษฐานจิตองค์ไหนเราก็น้อมนำบุญบารมีองค์นั้นแหละ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ โปรดได้มาอภิบาลประทานพรขอให้วัตถุมงคลมีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้เกิดมาเกิดผลเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจแก่ผู้นั้นเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
คาถาปลุกเสกก็มีคาถาทำบรรลุทำบันดาลพูดไปญาติโยมก็ไม่รู้หรอก บางท่านบางคนก็อาจจะรู้ คาถานะมั่งนะมีคาถานะดีโมดี คาถานะแคล้วคลาดคาถานะลาภผลพูนทวีคาถานะเมตตานะแคล้วคลาด นะกันคุณกันใสนะกันผีกันสางนะกันคุณผีคุณใสคุณคนมนต์ดำอะไรประมาณนี้ นะเกิดมาเกิดผลนะมั่งนะมีนะดีโมดี หลายคาถาหลากหลาย แต่ว่าอาตมานี่ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ยังเป็นคนมีกิเลสหนาอยู่อาตมานี่เป็นปุถุชนคนธรรมดายังเป็นสมมุติสงฆ์นะ ไม่ใช่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดอกแต่ว่าเวลาปลุกเสกอธิษฐานก็น้อมนำบารมีครูบาอาจารย์ ให้ท่านมาเสกให้แบบนี้นะระลึกเอาใจของเรานี่ระลึก ระลึกขึ้นมาก็ดี เหมือนกับเราระลึกถึงครูบาอาจารย์เราจะเดินทางไกลไปทางเรือขึ้นเหนือล่องใต้ เราพนมมือสาธุขอบารมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาลูกหลานด้วยเถินเราก็มีความสุขกายความสบายใจอันนี้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เราจะทำการสิ่งใดสาธุขอให้ลูกหลานทำดีให้สำเร็จ เราก็มีความสำเร็จก็ด้วยบารมีครูบาอาจารย์แค่เรารำลึกนึกถึงเฉยๆก็ดีแล้วอยู่ที่ศรัทธาด้วยทุกอย่าง อยู่ที่ความเชื่อความเลื่อมใสของเรา ให้เข้าใจอย่างนั้นแหละ
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ ความฝันโชคลาภ 16 มิถุนายน 65 ความฝันวันนี้ปู่เมตตาแปลเป็น ในหรือพูดเป็นในให้ได้ไหมเจ้าค่ะ
สำหรับฝันครั้งแรกฝันว่าได้กิน ขนมหวานเนาะลูกกลมๆเนาะอร่อยอร่อยเนาะ ความฝันครั้งที่สองก็ฝันว่า เห็นปลาตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเนาะ
เจ้าค่ะ
มีคนจับปลาตัวใหญ่มาให้ดูปลาตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเนาะ สำหรับความฝันนี้อาตมา ก็พูดให้ฟังเฉยๆดอกแต่ว่าแปลก็ให้ญาติโยมแปลเอาดีกว่า ปลาตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเนี่ยให้ญาติโยมแปลเอาถามพ่อกำนันก็ได้อย่าถามอาตมาเลย
<laughs> พ่อแปลได้ตัวไหนบ้างคะ
เดี๋ยวจะแปลให้ท่านผู้ชม
ฝันเห็นปลาตัวใหญ่ไข่เต็มท้องปลาขาว
ปลาขาว
คนภาคกลางแปลแบบไหนภาคอีสานแปลแบบไหน
ปลาขาวตัวใหญ่ๆมีไข่เต็มท้อง ถ้าผมแปลนี่ผมจะแปล ง่ายๆเลยนะ ปลาก็8ปลานี่8นะพี่น้อง ส่วน หลวงปู่นี่ก็เป็น7นะครับปลามี7เนี่ย ก็เข้ากับปลา7887หรือจะ 5885ไข่เต็มท้องก็
ไข่เต็มท้อง
อาจจะเป็น08อย่างนี้ก็ได้ มีแค่นี้นะครับแปลง่ายๆ78 08อย่างนี้นะครับ58นี่
ได้ 7887 0880แล้วก็5885ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
อ๋อ
แปลง่ายแต่ว่าถ้าหลวงปู่ฝันแบบนี้จะไม่โชคแล้วนั่น
มีโชค
มีโชค นะครับ
หรือว่า FC จะ
มีโชคงวดไหน
งวดวันที่16นี่ถึงนี่แหละ
เดือนไหน
นะ เดือนมิถุนา2565นะถ้าฝันแบบนี้ถือว่า ฝันที่เป็นสิริมงคลมาก ฝันมีความ โชคลาภ
เปิดว่าไหน FC นะ
นะ FC ทุกคนทุกท่านถ้าได้ยินวันนี้แล้วก็ขอให้ โชคดีทุกคนนะงวดวันที่16ที่จะถึงนี้ นะครับ16มิถุนา2565อย่าลืมที่ผมได้แปลให้ฟัง นะครับ
สาธุ
ก็กราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
ขอบพระคุณคุณพ่อกำนันด้วยที่แปลแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม FC ทางช่องมะลิ CHANNEL ค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ